สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้ รายการช่องมหาส่องพระบ้าน ของพ่อใหญ่มหามีโอกาสมาพบปะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีก เช่นเคยนะครับ วันนี้ ได้นำพระ ชุดเบญจภาคี ราชินีแห่งพระเครื่องราชันแห่งพระบูชาทั้งปวง นะครับเป็นองค์ประจำกายอีก ชุดหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นชุดใหญ่เลยทีเดียว ที่เป็นองค์ประจำกายของพ่อใหญ่มหานะครับ คลิปก่อนรับปากกับเพื่อนๆ FC ไว้แล้วนะครับว่า จะนำพระสมเด็จวัดระฆัง แล้วก็พระชุดเบญจภาคี ที่พ่อใหญ่มหามีทั้งสองชุดนะครับนำออกมา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ นำออกมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ พูดคุยกันนะครับ แล้วก็ถ้า เพื่อนๆได้ดูแล้วก็ พิจารณาด้วยใจอันแยบคายนะครับ ก็ถือว่าเป็นการชอบ ส่วนตัวของเรา เพื่อนๆ FC แต่ละท่านก็ มีความชอบไม่เหมือนกันถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเราชอบ อะไร ชอบสิ่งไหนเราก็ เก็บสะสมตามนั้นนะครับตามความเชื่อความศรัทธาของเรา วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ วันหยุดสบายๆผ่อนคลายนะครับตรงกับวันเสาร์ จิบกาแฟไปด้วยนะครับ ยามเช้าๆดูคลิปพระสมเด็จส่องพระสมเด็จ อ่านหนังสือประวัติการสร้างพระสมเด็จพระเกจิอาจารย์ในยามเช้า มันเป็นความ สุขส่วนตัวเรานะครับ ช่วงนี้ กรุงเทพก็ฝนตกนะครับตก ทั้งกลางวันทั้งกลางคืน พรบคร่ำมาก็ตก ก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับเพื่อนๆหลายจังหวัดก็ ตกแล้วนะครับเข้าสู่ฤดูกาล ทำนากันแล้ว นะครับเราก็ ถือว่า เป็นที่พึ่งทางใจเรานะครับพระสมเด็จหรือพระเครื่องพระเกจิอาจารย์เนี่ย เพื่อนๆมีพระองค์ไหนอยู่ที่คอก็ขอให้เชื่อและก็เคารพ ศรัทธาไปตามนั้นนะครับตามที่เราอาราธนาท่านขึ้นคอนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเราก็ต้องเป็นผู้มีศีลสมาธิปัญญานะครับ สามอย่างนี้ขาดไม่ได้นะครับสำหรับพวกเราชาวพุทธผู้ที่แขวนพระทั้งหลายเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพระเกจิอาจารย์เหรียญคณาจารย์พระสมเด็จพระเนื้อดินต่างๆกรุต่างๆเนี่ย ในสมัยต่างๆเนี่ยอย่างน้อยเราก็ต้องเป็นผู้มีศีลมีสมาธิปัญญานะครับ เราอย่านึกว่า แขวนเราต้องขายได้นะครับ แขวนเราต้องมีคนมาซื้อกับมีคนมาชมมีคนมามอง เราอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับ ศีลสมาธิปัญญานี่นะครับจะนำมาให้เกิดความขลังและศักดิ์สิทธิ์ในตัวเอง ก็คือมีสติอยู่กับตนทุกเมื่อมันก็ขลังและศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อนๆ เนี่ยเรา ถ้าใครดูข่าวนะครับเพื่อนๆก็น่าเห็นใจท่านนะครับ ในกรุงเทพนี่แหละครับ ฝนตกขับรถเร็ว120นะครับเพื่อนๆ พ่อใหญ่มหาก็มองอยู่ว่า เขาคิดยังไงโชเฟอร์ในขณะนั้นก็ทราบมาว่าโชเฟอร์ท่านก็เสียชีวิตด้วยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ ญาติพี่น้องโดยรวมเป็น5ท่านนะครับต้องขอ ไว้อาลัยแล้วก็ขอให้ ดวงวิญญาณท่านทั้ง5ไปสู่สุคตินะครับถ้าเราดูข่าวนี้เราก็พิจารณานะครับว่า เกิดจากอะไรท่านจะเป็นบทเรียนท่านก็จะเป็นอาจารย์ใหญ่ให้กับคนเขาได้ศึกษาต่อไป เพื่อนๆ FC ที่ฟังพ่อใหญ่มหาพูดอยู่ต่างจังหวัดก็เยอะอยู่ต่างประเทศก็แยะนะครับ เราอย่าคิดว่าถนนโล่งหรือว่า ไม่มีใคร มาเบียดมาแซงฝนตก 120นี่ก็ถือว่า โอ้โห เร็วมากนะครับเร็วจริงๆนะครับไมค์นี่ต้องค้างคาใน ชี้ในรถเลยนะครับไมค์เข็มชี้บอกชัดเจนเลย120มาบวกกับฝนฟ้าคะนองอีกนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มาอยู่ในโค้งอันตรายอีกนะครับ มันก็แปลกนะครับเพื่อนๆเป็นสิ่งที่แปลกมากนะครับ แล้วไปพร้อมกันทีเดียว5ท่านเลยนะครับ อย่างเงี้ย มันเกิดจาก การมีสตินะครับพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าหันตธานิภิกขเวอามันติยามยะมิโวขยะธัมมาสังขาราอัปปมาเนนะสัมมาเทถะ ภิกษุทั้งหลายท่านจงเป็นผู้มีสติด้วยความไม่ประมาทเพราะธรรมทั้งหลายมีการเสื่อมไปเป็นธรรมดา ท่านจงยังสติให้ถึงพร้อมทุกเมื่อเถิด เห็นไหมครับ คำสอนของพระพุทธองค์เนี่ยก็ยังให้เรามีสตินะครับ ดังนั้นเรามีพระเนี่ย จะเป็นพระสมเด็จพระระฆัง รุ่นไหนพิมพ์ไหนเนี่ย ก็ต้องมีสตินะครับเพื่อนๆด้วยความเคารพนะครับด้วยความสัตย์จริงนะครับ ท่านต้องมีศีลสมาธิปัญญานะครับ เหมือนที่เราดูข่าวกันสมัยปี35นะครับ ปี35เมื่อครั้งกันนั้นพ่อใหญ่มหานี่เป็นสามเณรอยู่นะครับปี35แล้วก็เกิด รัฐประหารนะครับ ครั้งใหญ่นะครับปีนั้นนะครับ สมัยนั้น ด้วยความเคารพนะครับพระท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็วายชนไปแล้วนะครับ ท่านพลเอกชาติชายนะครับ เรียกว่าโนพรอมแพรมนะครับ ท่านทำตลาดอินโดจีนให้เป็น ตลาดการค้านะครับ เปิดแดนพรมอินโดจีนเลยเป็นเศรษฐกิจเป็นพื้นที่ที่ต้องเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าในสมัยนั้นนะครับ คำว่า no problem นี่จึง เป็นคำที่ติดตาติดใจพวกเราจนมาถึงยุคปัจจุบันนี้นะครับ ไม่มีปัญหาสำหรับนาชาติ นะครับ ตอนนั้นพ่อใหญ่มหาเป็นเณรอยู่นะครับ ในปี35ก็เกิดรัฐประหาร ครั้งใหญ่นะครับ เขาก็ให้พวก เจ้าพ่อเจ้าแม่ทั้งหลายไปรายงานตัวนะครับปรากฏว่า มีผู้ เรียกว่ามีผู้กว้างขวางท่านหนึ่งนะครับท่านไม่ไปรายงานตัวนะครับ ท่านไม่ไปตามที่เขาให้ไปรายงานตัวท่านไม่ไปนะครับเพื่อนๆด้วยเหตุอันใดก็ไม่ทราบได้นะครับ เมื่อท่านไม่ไปก็ไม่ไปนะครับก็แค่นั้นนะครับแต่หลังจากนั้นไม่นานนะครับ รถท่านก็โดนถล่มนะครับ พุนทั้งหลัง ทั้งคันนะครับเพื่อนๆ ปากท่านยังอมพระสมเด็จอยู่นะครับ อมพระสมเด็จ บล็อกพิมพ์องค์หลวงสิทธิ์นะครับเพื่อนๆบล็อกพิมพ์นั้น เพื่อนๆไปดูได้นะครับ สมเด็จวัดระฆังองค์นั้นเป็นองค์หลวงสิทธิ์นะครับ ยังอยู่ในปากท่านนะครับแต่ล่างนี่พุนไปเลยนะครับเพื่อนๆก็เป็นเหตุการณ์ที่แบบนั่นแหละครับเพื่อนๆเราก็ต้องมีสติ นะครับ มีสติ คือ มีศีลมีสมาธิมีปัญญานะครับปัญญานี่ก็ต้องพิจารณานะครับอยู่ในยุคไหนสถานการณ์นั้นเป็นยังไงนะครับ ใครมาใครไปเราก็ต้องมองนะครับเขาให้ทำอะไรแล้วก็ต้องพิจารณาดูให้ดีนะครับเบื้องต้นท่ามกลางแล้วก็ที่สุดนะครับแล้วท่านก็จะอยู่รอดนะครับ นี่ก็มันต้องใช้ปัญญาด้วยนะครับเพื่อนๆเหตุการณ์นี้ แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อไม่นานมานี้ครับ 2-3 ปีครับที่ ท่านผู้วายชนท่านหนึ่งนะครับท่านเป็นเรียกว่าเป็นพ่อค้าเลยนะครับ เป็นนักธุรกิจที่ยังความเจริญรุ่งเรืองให้กับประเทศชาติเรานะครับค้าขาย ประเทศชาติไม่ว่าประเทศใดก็ตามจะเจริญรุ่งเรืองได้ก็ต้องมีพ่อค้าวานิชนี่แหละครับ เป็นตัวทำให้เศรษฐกิจชาติหมุนเวียน แต่ท่านต้องมีอัน จากไปโดยฉับพลันนะครับ เฮลิคอปเตอร์ตกแล้วท่านก็จากไปโดยไม่ได้ บอกลานะครับเป็นเหตุที่เหลือวิสัยนะครับฮอตกนะครับ ที่คอท่านก็ยังแขวนพระสมเด็จวัดระฆัง นะครับ อยู่นะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่เราแบบ ก็ต้องพิจารณานะครับเพื่อนๆว่า เราแขวนพระเราก็ต้อง มีสตินะครับถึงคราวคับขันท่านก็จะช่วยเราได้ หรือบางครั้งก็เราต้องสิ้นอายุไขนะครับเพื่อนๆเป็นเรื่องจริงนะครับ ถ้าเราสิ้นอายุไขเนี่ย ไม่ว่าเราจะหลบจะหลีก ไปอยู่ตรงไหนนะครับ จะมีอะไรมา อยู่ในกายเราก็ไม่วายนะครับไม่วายที่จะต้องสิ้นอายุไขตามนั้นนะครับ ก็มีนะครับพระเจ้าสุปพุทธะอย่างนี้นะครับ พระเจ้าสุปพุทธะเนี่ยเป็นพระประยุรญาติของพระพุทธเจ้าเรานะครับเพื่อนๆพระเจ้าสุปพุทธะเนี่ย แต่ด้วยเหตุอันใดเขาอาฆาตมาร้ายกับพระพุทธเจ้าเรานะครับ คือ ตั้งแต่ ก่อนที่จะทรงผนวดอีกนะครับ ท่านเป็นพระปริยญาติทาง พระนางพิมพานะครับพระนางพิมพาก็คือเป็นพระชายาของเจ้าชายสิทธัตถะในครั้งนั้นนะครับ เมื่อ แต่งงานอยู่ด้วยกันจนมีพระโอรสคือพระราหุลแล้วพระเจ้าเรายังออกผนวดนะครับ พระเจ้าสุปพุทธะก็คิดนะครับคิดอาฆาตแม่เราอุตส่าห์ส่งลูกส่งหลานให้ไปเป็นมเหสีแล้ว มีลูกชายให้เราเรามีหลานให้เราอุ้มแล้วยังทิ้งลูกหลานเราไปอีกก็เกิดความอาฆาตประมาณนั้นแหละครับเพื่อนๆ พระพุทธเจ้าเราบรรลุอรหันต์แล้วก็ยังอาฆาตอยู่นะครับ มาจนครั้งพระพุทธเจ้าเราท่านนิวัตกลับพระนครเนี่ยไปบิณฑบาตนะครับ ไปบิณฑบาต พระประยุรญาติบ้านไหนเมืองไหนพระเจ้าเราก็ไปโปรดหมดแล้วครับ แต่พระเจ้าสุปพุทธะเนี่ย อาฆาตพุทธเจ้าก็นำนะครับให้ทหารนี่นำ เหล็กแหลมนำกิ่งไม้นำทุกอย่างนะครับที่จะหาได้ในเช้าวันนั้นนะครับ ปิดทางบิณฑบาตของพระพุทธเจ้านะครับพระเจ้าเราจะไปตรอกซอกซอยไหนนี่ปิดกั้นไม่หมดไม่ให้ไปนะครับ พระพุทธเจ้าเรา ก็สุดที่จะ ห้ามได้แล้วก็ทรง แย้มพระ ริมพระโอษฐ์นะครับทรงแย้มเล็กน้อยที่ริมพระโอษฐ์แล้วก็ มองมาทางพระอานนท์พระอานนท์ก็สงสัยก็ถามว่าพระพุทธองค์แย้มพระโอษฐ์ทำไมพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าดูก่อนอานนท์เธอฟังเรา บอกนะ พระเจ้าสุปพุทธะเนี่ยทำกรรมอันหนักนะครับไม่ว่าเราจะไปที่ใดก็มาปิดทาง ไม่ให้พระพุทธเจ้าตถาคตออกรับบิณฑบาตออกโปรดสัตว์ได้กรรมนี้แรง นับจากนี้ไปอีก7 วันนะ พระเจ้าสุปพุทธะเนี่ย จะโดนพระแม่ธรณีนี่สูบลงไป ขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆ ขณะที่พระพุทธเจ้าเรายืนตรัสกับพระอานนท์ชาวบ้านชาวเมืองเขาก็ได้ยินนะครับได้ยินแล้วก็แซ่ซ้อง กระซิบกระซาบพูดกันไปทั่วเมืองนะครับ จนไปเข้าหูถึงพระเจ้าสุปพุทธะพระเจ้าสุปพุทธะก็มือนี่ตบพระบาทผางเลยนะครับ โอ้โหชลอย สมณโคดมจะมาบอกเราได้ยังไงว่าอีก7 วันแผ่นดินจะดูดเราเราเป็นใคร เราเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์โอ้โห อยากกันนั้นเลย ให้ สถาปนิกมาออกแบบเลยออกแบบปราสาทราชวังเลยให้มันสูงถึง16 ชั้นเลยทีเดียวนี่เอาสิ สร้างให้เสร็จสร้างให้เสร็จ สร้างให้เสร็จวันนี้ วันเดียวนี่ท่านจะทำไงก็ได้เนี่ย เอาสถาปนิกที่อันดับเก่งของประเทศมาเลยนะ ถ้าสร้างวันเดียวไม่ได้ไม่ต้องเอามานะ พอสร้างเสร็จพระเจ้าสุปพุทธะก็ขึ้นไปอยู่บนชั้นที่16เลยคอยดูนะ ครบ7 วันแล้วนี่พระแม่ธรณีไม่ดูดเราลงไปเนี่ย เราจะ เอาการเลยแหละเราจะเอาเรื่องเลยแหละกับสมณโคดมเนี่ย โอ้ชาวบ้านชาวเมืองเขาก็เชื่ออย่างนั้นนะครับเขาก็ พูดกันกระซิบกระซาบไปทั่วเมืองทั่วแผ่นดินเลยนะครับ โอ้โหคราวนี้พระพุทธเจ้าเรา ต้องแพ้แน่นอน พระเจ้าแผ่นดินนะไปอยู่ปราสาทชั้นที่16นะครับโอ้โหไม่ลงมาตั้ง7 วันเนี่ยดูสิแผ่นดินจะดูดได้ไหม ถ้าครบ7 วันแล้วแผ่นดินไม่ดูดเนี่ยพระพุทธเจ้าเรานี่ หนักเลยนะครับโดนพระเจ้าสุปพุทธะเล่นงานนี่หนักเลยนะ ก็นั่นแหละครับพระพุทธเจ้าเราต้องก็ไม่ว่าอะไรต้องก็ กลับวัดกับ นิโครธารามนะครับ เรียกว่า กับวัดที่พระ ประยุรญาติสร้างถวายในยุคนั้นนะครับ ก็ ไปอยู่ที่วัดชั่วคราวนะครับ ฝ่ายพระเจ้าสุปพุทธะนี่ก็ วันหนึ่งผ่านไปวันสองวันสาม จนมาถึง วันที่7นะครับวันที่7ตอนเช้าตอนเที่ยงตอนค่ำ ตอนเย็นนะครับ ยามเย็นก็หมายถึงว่า4 โมงถึง5 โมงนะครับ ยามเย็นก็แล้วนะครับนี่มันจะเข้า ย่ำค่ำแล้วนะครับ มันบาลีใช้คำว่ายามเย็นก็ผ่านไป ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับโอ้พระเจ้าสุปพุทธะนี่ดีใจตบพระบาทผางเลยนะครับเห็นไหมนี่ยามเย็นมันหมดแล้วนี่วันที่7มันหมดแล้วนี่ แต่พอย่ำค่ำนะครับเขาใช้คำว่าย่ำค่ำก็คือ ก็ประมาณว่าคงจะใกล้1 ทุ่มนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นหน้าร้อนก็มันก็ยังสว่างอยู่มันก็ยังไม่มืดนะครับ คือ6 โมงเข้าไปแล้วนะครับผ่านเลย6 โมงไปแล้วจะเข้าสู่1 ทุ่มแล้วนะครับ ปรากฏว่าม้าทรงนะครับม้าทรงของพระเจ้าแผ่นดินนะครับเกิด พยศขึ้นมานะครับเพื่อนๆโอ้โห กระโดดหน้ากระโดดหลังถีบหน้าถีบหลังไม่มีใครสามารถเข้าไป จับ ให้อยู่ได้นะครับ ร้องเสียงดังสนั่นนะครับ จนพวกทหารราชองครักษ์เนี่ยวิ่งขึ้นไปทูลบอกว่า ม้าทรงของพระองค์เนี่ยพยศแล้วเนี่ย รีบลงไปปราบถึงไม่มีใครเอาอยู่แล้วเนี่ย พระเจ้าสุปปพุทธะนี่ลืมไปเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วตัวเองก็เข้าข้างตัวเองคิดว่านี่ มันเลยบ่าย ยามเย็นไปแล้วเนี่ยยามเย็นก็คือ4 โมง 5 โมง มันเลยยามเย็นไปแล้วนี่มันเข้าสู่วันที่8แล้วนี่คงไม่เป็นไรแต่ในขณะนั้นนี่มันเข้าสู่ย่ำค่ำนะครับคือ6 โมงจะเข้าสู่1 ทุ่มนะครับ พระเจ้าสุปปต้องคิดไม่เป็นไรหรอก มันเลยไปแล้วอีกอย่างด้วยความกระวนกระวายนะครับรักม้าแรงนะครับม้าทรงเนี่ยครับเลี้ยงมากับมือใครจะไม่รักแหละครับ ว่าแล้วก็ปะ ลงจากปราสาทชั้นที่16เลยนะครับเพื่อนๆลงมาเลย ลงมาถึงชั้นล่างเลย ชั้นล่างติดดินเลย นะครับยังไม่ถึงที่จะออกไปที่โรงม้าเลยนะครับเพื่อนๆพอพระบาทก้าวออกจากประตูแรกชั้นดินติดดินชั้นแรกเลยนะครับ ก้าวลงมาเหยียบพื้นดินเท่านั้นแหละครับเพื่อนๆแผ่นดินแยกออกดูดพระเจ้าสุปพุทธะลงไปเลย เห็นไหมครับเพื่อนๆเรื่องนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังว่า คนเราเมื่อถึงคราวอายุไขนะครับ จะไปอยู่ปราสาทราชวัง จะไปอยู่บนฟ้าอยู่ใต้ดินอยู่บนรถอยู่บนเรือนอยู่บนไหนก็ตามนะถ้าถึงคราวต้องสิ้นก็ต้องสิ้นนะครับเพื่อนๆนะครับ ดังนั้น เรามีของดีติดตัวเราก็ต้องเป็นผู้มีศีลมีสมาธิมีปัญญานะครับ แล้ว ก็มีเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับเพื่อนๆเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไวๆนี่นะครับ เมื่อไม่นานมานี้นะครับไม่ถึง10 กว่าปีด้วยซ้ำไปนะครับ มีนักการเมืองท่านหนึ่งนะครับแถวภาคกลางนี่นะครับ แล้วก็เป็นอดีตรัฐมนตรีด้วยนะครับ ท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีได้ประมาณสัก ไม่ถึงหลังจากปรับครม.ไม่ถึง1 เดือนแล้วก็เกิดการปฏิวัตินะครับ เมื่อ 6-7 ปีที่ผ่านมานี่เองนี่นะครับ ตั้งสมัยรัฐบาลของท่าน ยิ่งลักษณ์นะครับท่านเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของไทยนะครับ ท่านปรับครม.ครั้งสุดท้ายนะครับ ไม่ถึงเดือนก็โดนยึดอำนาจไป มีรัฐมนตรีท่านหนึ่งนะครับเพื่อนๆท่านมีสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหมนะครับ ในเรื่องนั้นบอกว่าเป็นสมเด็จบางขุนพรหม นะครับ ท่านขับรถกลับบ้านนะครับ ท่านก็ เป็นรัฐมนตรีที่ขับรถเองนะครับเพื่อนๆว่าอย่างนั้นนะครับ ก็มีหลายท่านนะครับเพื่อนๆรัฐมนตรี ในยุคของท่าน นายกหญิงของเราท่านก็มีรัฐมนตรีหลายท่านที่ขับรถเอง บางท่านถึงกับนั่งรถเมล์ไปทำงานก็มีนะครับ อดีตรัฐมนตรีคมนาคมนะครับ ไม่ทราบว่าท่านชื่ออะไรนะครับแต่ตอนนี้ท่านก็เป็นผู้ว่ากรุงเทพไปแล้วนะครับด้วยเสียงถล่มทลายนะครับเพื่อน ท่านเป็น ผู้ว่าที่แบบมนุษย์เหล็กนะครับเป็นผู้ว่าติดดินว่างั้นเถอะนะครับ เพื่อนๆก็คงรู้ว่าท่านชื่ออะไรนะครับ <laughs> เป็นผู้ว่าคนปัจจุบันนี้แหละครับ คนปัจจุบันนี้เป็นผู้ว่านะครับ ท่านก็นั่งแท็กซี่นะครับนั่งแท็กซี่กลับบ้านนะครับ สมัยท่านเป็นรัฐมนตรีคมนาคมท่านก็นั่งรถเมล์นะครับไปตรวจราชการไม่ต้องบอกนะครับไม่ต้องบอก หน่วยงานก่อนนะครับไปเองนะครับถึงจะได้เห็นภาพจริงนะครับก็แปลกนะครับรัฐมนตรีอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ถือยศถือศักดิ์นะครับ ก็มีมาใน ประวัติศาสตร์หลายท่านนะครับ ที่เป็นรัฐมนตรีหรือเป็นนายกรัฐมนตรีที่ เช่าบ้านอยู่ก็มีนะครับเป็นอดีตนายกนะครับตอนนี้ท่านก็เป็น ระดับประธานองค์กรของเราองค์กรหนึ่งนะครับ สมัยก่อนท่านก็อยู่บ้านเช่านะครับ แล้วเพื่อนๆก็ไปดูนะครับอดีตรัฐมนตรีท่านหนึ่งนะครับ เป็นสมัยนั้นท่าน เป็น สมัยที่ พรรคพลังธรรมยังเป็นรัฐบาลในยุคนั้นนะครับ ในปี 35นู่นนะครับ ช่วงนั้นท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการนะครับ ถ้าพระยมหาจำไม่ผิดก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ท่านนอน กระดานแผ่นเดียวนะครับเพื่อนๆเป็นไปได้ยังไงครับเป็นรัฐมนตรีนะครับ ท่านอยู่ในพรรคพลังธรรมในสมัยก่อนครับของท่านมหาห้าขันนะครับ ท่าน อาบน้ำก็ อาบห้าขันนะครับ <laughs> แต่อันที่จริงคำว่ามหาเนี่ยมันเรียกไม่ได้นะครับเพื่อนๆเราจะไปเรียก อันที่จริงเราพูดกันเล่นๆได้แต่มันจะไม่เป็นศัพท์ทางการนะครับ ถ้าเราไปเรียกใครเป็นศัพท์ทางการโดยที่เขาไม่ได้เป็นมหาเนี่ยถือว่าผิดนะครับเพื่อนๆเพราะว่า มหาปริญญาเนี่ยเป็นยศนะครับเป็นยศที่สอบได้นะครับเพื่อนๆเราสอบมหาปริญญาได้นี่ ในหลวงเป็นคนตั้งเองนะครับตั้งมหาปริญญานะครับเพื่อนๆดังนั้นจึงติดตัวเหมือนยศทหารเหมือนยศทหารสัญญาบัตรนะครับร้อยตรีร้อยโทร้อยเอกอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ถึงแม้ว่าเขาจะเกษียณแล้วเราก็ต้องเรียกเขา นายร้อยอยู่นะครับนายร้อยนายพันนายพลอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นยศ พระราชทานที่ติดตัวเขามาเพราะเขาเรียนมาเขาจบมาเขาได้สัญญาบัตรมาอย่างนี้นะครับ เขาเป็นสมมติว่า พันเอก อนุกูลอย่างเงี้ยเราจะเรียกเขาว่านายเอกไม่ได้นะครับต้องเรียกว่านายพันนะครับ เพราะมันเป็นยศติดเขาเลยเพราะเขาได้มา จากการเรียนจากการทำงานจากการแต่งตั้ง ของในหลวงมานะครับ เหมือนมหานี่นะครับ คือสอบปริญญาได้เนี่ยในหลวงก็แต่งตั้งอย่างนี้นะครับเวลาสึกออกมาเนี่ย ก็ยังมหายังติดอยู่นะครับ มหาอนุกูลอย่างเงี้ยเราจะเรียกว่านายมหาก็ไม่ได้ก็เรียกว่ามหาอนุกูลอย่างเงี้ยสึกมาก็ยังเรียกมหาอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ย มันเป็นยศที่ ติดกับเขามานะครับถ้าใครก็ตามที่ ไม่ได้เป็นมหาเราไม่เรียกเขามหาเนี่ยก็ถือว่า เป็นการใช้ผิดนะครับแต่เขาจะไม่นิยมเรียกกันเช่นนั้น อย่างนี้นะครับ ท่านรัฐมนตรีท่านนี้ก็อยู่ในพรรคพลังธรรมก็นอนครับนอนไม้แผ่นเดียวนะครับบ้านท่านอยู่แถวภาคอีสานนะครับเป็นรู้สึกว่าเป็นคนบุรีรัมย์ด้วยซ้ำไปนะครับสสท่านนั้นนะครับ ผมจำชื่อท่านไม่ได้นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ พ่อแม่ท่านก็เป็นคน ขายยาด้วยนะครับเป็นเปิดร้านขายยาในแถวจังหวัดบุรีรัมย์นะครับท่านเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขนะครับ ท่านนอนบนแผ่นกระดานแผ่นเดียวนะครับ ก็เป็นสิ่งที่แปลกนะครับก็อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังว่า คือลาภยศเนี่ยถ้าอยู่ใน คนบางคนเขาก็ไม่ยึดติดนะครับ เป็นรัฐมนตรีนั่งรถเมล์ไปทำงานนั่งรถแท็กซี่นะครับเป็นผู้ว่านั่งรถแท็กซี่โบกรถแท็กซี่อย่างนี้นะครับเราแบบ มันแปลกนะครับ มันก็สุดยอดนะครับ หรือแม้กระทั่งรัฐมนตรีที่ผมว่านี่นะครับท่านมีบางคนผมท่านขับรถกลับบ้านนะครับ ก็มีมือปืนมานะครับมือปืนมารถติดไฟแดงมือปืนมาประกบปั๊บยิงเลยนะครับ ยิงแต่ช่วงที่เขาลั่นไกนะครับเพื่อนๆปรากฏว่า อดีตรัฐมนตรีท่านนี้ท่านเหมือนกับว่าท่านจะก้มลงไปหยิบอะไรก็คือรถมันกำลังจะออกไฟแดงไงครับแล้วมีของบางอย่างมันหล่นลงมา หล่นลงมาที่ข้างๆเกียร์ท่านนะครับท่านกำลังจะออกรถแล้วแต่ท่านก้มลงมาหยิบของก่อนปืนก็ตุ่มมาพอดีเลย เฉียดไหลนะครับเพื่อนๆคือว่ากันว่าคือถ้าหากว่าท่านไม่ก้มลงไปหยิบของเนี่ยก็คงเข้าที่ศีรษะนะครับ สองนัดนะครับนัดแรกปึ้งแล้วท่านก็ เฉียดไหลลงไปพอปั้งสองท่านก็หมอบลงเลยหมอบลงติดรถ แล้วปรากฏว่ารถมันไฟแดงไงครับ รถมือปืนที่มาไม่ไหวแล้วนี่ครับสองนัดแล้วนี่ แล้วอีกอย่างหนึ่งท่านก็หมอบลงแล้วนี่ก็คิดว่าคงโดนไปเลย สุดท้ายไม่เป็นไรครับแค่เฉียดไหลก็เข้าโรงพยาบาลรักษาตัว ท่านก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้นอกจาก สมเด็จบางขุนพรหม ที่ท่านมีที่คอนะครับ ที่มาเล่านี้ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่านี่แหละครับ ถึงคราว ยังไงก็ไม่รอดนะครับถึงคราว จะไปอยู่ บนฟ้า บนปราสาทราชวังบนรถงามบนบ้านหลังใหญ่คันงาม ก็ไม่รอดนะครับ แต่ถ้าไม่ถึงคราวเนี่ย ยังไงก็รอดนะครับ พ่อใหญ่มหาก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับเหตุการณ์อย่างนี้ นี่แหละครับเรามีพระจะเป็นพระชุดใหญ่ชุดเล็กองค์ไหนก็ตามก็ขอให้ มีศีลมีสมาธิมีปัญญานะครับนี่ อย่างองค์นี้นะครับ พ่อใหญ่มหาก็เล่าไปแล้วนะครับนี่เป็นองค์หลวงศิษย์นะครับสมเด็จวัดระฆัง เล่าไปแล้วในคลิปก่อนนะครับ คลิปก่อนหน้านี้เพื่อนๆก็เข้าไปดูชมได้นะครับโดยละเอียดเล่าไปแล้วนะครับ องค์แบบเดียวกันเลยนะครับ แต่พ่อใหญ่มหามี2ชุดนะครับ ชุดละเอียดได้เล่าไปแล้วนี่ก็ พระซุ้มกอนะครับอันนี้กูวัดพิกุลนะครับเพื่อนๆองค์นี้กูวัดพิกุลนะครับ เขียวมาเลยเหมือนพระแก้วมรกตเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยเนื้อเขียวนะครับแปลกนะครับ นี่แหละพ่อใหญ่มหาจึงให้เป็นองค์ประจำกายนะครับ เนื้อนี่เขียวเหมือนพระแก้วมรกตเลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ องค์เนี้ย พระแท้ดูง่ายนะครับ นี่คือ พระผงสุพรรณนะครับ เนื้อนี่ชมพูมาเลยนะครับนี่เนื้อดินเผานะครับ เหมือนเนื้อมะขามเปียกเลยนะครับนี่เพื่อนๆ อันนี้หน้าหนุ่มนะครับหน้าหนุ่มหน้าแก่หน้านางหน้าเทวดาองค์นี้เป็นหน้าหนุ่มนะครับ นี่พระ สมเด็จนางพญาเห็นไหมครับเพื่อนๆองค์นี้มีหน้ามีตาด้วยนะครับนี่เพื่อนๆ ถ้าเราดูนะครับนี่มีลักษณะมีหน้าแล้วก็มีตามีปากท่านด้วยนะครับองค์นี้ เลือนลางนะครับหายากนะครับพระที่ มีหน้ามีตามีจมูกเลือนลางนะครับเป็นสมเด็จนางพญา เนื้อนี่เขียวมาเลยนะครับองค์นี้ เป็นเขาตรงนะครับพิมพ์เขาตรง แล้วก็มือตกเขานะครับนี่องค์นี้นะครับสมเด็จนางพญา นี่ก็พระรอดนะครับ พระรอด เนี่ยแล้วก็พิมพ์ตื้นนะครับนี่ พิมพ์ตื้นเพื่อนๆดูสิครับนี่ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็นำชุดเบญจภาคีมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ